สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้เฟิร์นอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านนะคะ นั่นก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เองค่ะ ที่นี่เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะแม่ๆไม่ว่าจะขับรถมาหรือว่าใช้ บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ก็ได้นะคะ ลงที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวหรือว่าสถานีพหลโยธินได้เลยนะคะ เดินสกายวอล์กมาแค่นิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่พามาช็อปของให้น้องเฟมี่นะคะ ซึ่งของทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่แล้วในโซนแม่และเด็กนะคะ แต่วันนี้มีแบรนด์ที่เล็งไว้ก็คือแบรนด์ SOFT แบรนด์นี้ของดีๆเขามีเยอะมาก มาค่ะแม่ๆเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาไปลอง item เด็ดของเขาทั้งหมด สาม ตัวนี้เลยค่ะ สาม อย่างนี้นะคะ สามารถซื้อไว้ได้ตั้งแต่เตรียมคลอดเลยนะแม่ๆรับประกันได้เลยว่าได้ใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
ถ้าลูกป่วยก็หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ
ตัวนี้เป็น ทู in วัน นะกรรไกรตัดเล็บเป็นตะไบอัตโนมัติ ส่วนนี้เป็นเครื่องดูดน้ำมูกนะคะ ส่วนนี้เป็นเครื่องวัดไข้นะเทอร์โมสมาร์ทค่ะ
ตัวนี้ขายดีที่สุดเลยค่ะ
เปิดเครื่องได้ง่าย ๆเลยแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับความแรงได้ ห้า ระดับนะ นี่ค่ะ รับรองว่าฟินแน่ ๆ เลยนะคะ อ่ามีเสียงเพลงด้วยนะ ตัวหัวสามารถถอดล้างได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ตัวเครื่องก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ ดูสิ จับถนัดมือนะคะ สีสันน่ารักมากๆ ตัวนี้นะคะเป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดสามารถวัดได้ทั้งหน้าผาก แล้วก็หู วัตถุต่างๆนะคะ รวมถึงอุณหภูมิห้องด้วย ตบมือคันเก่งนะ ตัวนี้นะแม่ๆก็เป็นอีกตัวที่เฟิร์นแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ two in one เป็นทั้งกรรไกรตัดเล็บและตะไบอัตโนมัติในตัวเลยค่ะ นี่นะคะเป็นทรงแมลงเต่าทองจับถนัดมือเลยนะคะ มีไฟเปิดปิด แอล อี ดี เลยนะส่องกลางคืนได้สว่างมากเลยนะคะ เปิดปิดได้ง่ายในปุ่มเดียวนะคะ และตรงนี้นะ จะมีตะไบค่ะ ตะไบได้อย่างนุ่มนวลเลยนะคะ แม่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 ๆที่สนใจนะสามารถมา test ได้เลยนะคะ เขามีตัว test ให้ลองด้วย นี่สามตัวเลย ตัวนี้คือแบบตัวเด็ดขายดีของเขาเลยนะแม่แม่ๆต้องมีนะคะนี่นี่ก็เป็นตัวแนะนำนะคะของเขาเลยนะคะ
แม่แม่ขา
เป็นแปรงสีฟันค่ะ นี่ อันนี้บอกเลยว่าทันตแพทย์แนะนำนะ สามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้นะคะ เขามีหัวเป็น refill ค่ะ มีให้เลือกตามช่วงอายุด้วยนะคะ คุณแม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเด็ดเลยนะแม่แม่ๆเป็นไม้เขี่ยหูแล้วก็แหนบนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี สามารถส่องได้ตอนกลางคืน ตัวหัวนะคะจะเป็นซิลิโคนนะ สามารถเปลี่ยนเป็นแหนบได้ด้วยนะคะใช้ได้ตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะแม่แม่ๆบอกเลยว่าต้องมีติดบ้านไว้นะ เขาเป็นแปรงขนแพะนะคะ แล้วก็หวีไม้ นุ่มและอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ คุณแม่แนะนำซื้อไว้เลยนะคะ เพราะว่าใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยสำหรับน้องๆที่ สอง ขวบขึ้นไปแล้วนะคะ คุณแม่แนะนำว่าต้องซื้อไหมขัดฟันไว้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้เขาจะมีให้เลือก สอง แบบนะ แบบกระปุกนะคะ แบบนี้ยกแพ็คเลย หรือว่าจะเป็นแบบซองแบบห่อแบบนี้ก็ได้นะคะ
มีโปร สองแถม หนึ่ง ด้วยนะคะ คุ้มมาก ๆ เลย My Little Club ยังมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
หลังจากแม่ได้ทดลองใช้นะคะ ก็ค้นพบว่าสินค้าของแบรนด์ SOFT เนี่ยเหมาะกับแม่แม่เตรียมคลอดและน้องแรกเกิดจริง ๆ เลยค่ะ หรือใครไม่มีลูกเล็กนะ แต่จะซื้อไปเป็นของขวัญเตรียมคลอดก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะแม่แม่หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้าง Robinson หรือว่า Central นะคะ ใครที่สนใจนะ แวะไปดูสินค้าตัวอย่าง test ตัวจริงได้เลยนะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะแม่ๆ
<laughs>